เดี๋ยวผมมาลองตีล็อกข้างๆใช้เป็น New กบยางศร ครับหนึ่งตัว กัดเป็นกบยางศรพิษนะครับตัวนี้ ปลาช่อนท้องนา นี่นะครับ New กบยางศรพิษสีเหลือง กับปลาช่อนไซส์ปลาเค็ม ก็สภาพหมายนะครับเป็นนาน้ำท่วมนะครับ น้ำท่วมปลามันเข้ามาจากคลองแล้ว โอเคครับผม New กบยางศรพิษ มีติดกล่องไว้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ หมายนาน้ำท่วม สุดยอดมากครับ